สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Ployjaii สองตัวอีกแล้วนะคะ วันนี้แต่งตัวสวยไปไหนวันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ เป็นวันอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะ วันนี้เราจะพาไปทัวร์นะคะว่าในงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีของกินเนี่ยมากกว่า สี่สิบ ร้านเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันเลย ไปกัน ตอนนี้เราถึงหน้างานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหน้าอาจารย์ศิลป์ก่อน เพราะว่าเพื่อนเราเต้นหลีดนะ เดี๋ยวไว้แบบไปดูเพื่อนเรากัน เราเจอเพื่อนนะคะ เราเจอเพื่อนนะคะ เข้ากล้องหน่อย เออ บายกล้องหน่อยเดี๋ยวบายกล้องหน่อย เราเจอเพื่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราดูเพื่อนเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกันกินกันดีกว่าทุกคน เจอเพื่อนค่ะ เออนี่เพื่อนน้องนะคะ เจอรุ่นน้องนะคะ ว่างอ่ะ อันนี้นะคะคือเพื่อนของเราที่มาเพิ่ม แนะนำตัว <laughs> นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายหน่อยแม่ค้าเออ อร่อยมาก ยี่สิบห้าบาททุกคน ราคามิตรภาพเวอร์ นัดคะรีวิวหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ ไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือนักศึกษา
อืม เออ
วีเลิศ
เป็นคนที่อวยคนเก่งเหมือนกันนะคะ
เยี่ยมค่ะ
เมื่อกี้ก็คือสั่งคอฟเฟิลไปอีกหนึ่ง
ขายอะไรคะ อันนี้ขายอะไรคะ ขายข้าวไข่เจียวค่ะ แล้วก็มีขนมปังปิ้งค่ะ แล้วก็น้ำอัดลมแก้วละสิบบาทค่ะ
อ่า
แล้วก็มีพิซซ่าโคนค่ะ
โอ้
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
อ่า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ช่วยดูก่อนได้นะคะสามสิบเก้าบาทสามคู่ร้อยเลยค่ะ
อ่า
นี่ตามราคาเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราได้ตุ้มหูของเพื่อนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันว่าเป็นยังไง บ๊ายบายหน่อย
เอา
ตอนนี้เราหลงกับเพื่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราเดินออกเลยดีกว่า คนเยอะมาก ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังร้านย่านหลังมอแล้ว จากในงานนะคะได้ของมามากมายไก่กองมหาศาล ทั้งหมดสามอย่าง เพราะคนเยอะมาก เหมือนแบบคนทั้งโลกอะมาเดินอยู่ในนี้นะคะทุกคน อย่างแรกก็คือคอฟเฟิล นูเทลล่ากล้วยที่ได้มา ลักษณะหน้าตาก็น่ากิน เดี๋ยวค่อยกินนะคะทุกคนอ่ะแล้วก็เราได้ร้านเพื่อนมาด้วย นี่ตุ้มหูร้านเพื่อน สามสิบเก้า บาท ก็เดี๋ยวจะใส่ออกงานต่างๆ งานสังคม เช่นเรียน สู่สายตาสังคม แล้วก็อันนี้นะคะที่รีวิวไปแล้ว วันนี้ก็คือสนุกมากค่ะทุกคน vlog นี้ก็เป็น vlog แบบ ถ่ายเล่นๆนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็คอยติดตามกันนะทุกคน เจอกันค่ะ บ๊ายบาย